เกมเหรอครับ รถแรง แรงตามตังพังตามตีนครับ
อ่ะลูกพาไป เด็กพาไปไหนลูก
เข้ามาอู่ธีระพลซ่อมบ่เป็นนะครับ ถอดเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว
ทางวิ่งรถ มาไม่ต้องเอาอะ ทางไปพยาตีแล้ว
เครื่องราคา สองหมื่นนะครับ บ่ต้องซ่อมนะครับ ถอดถิ้มเลยครับ
ทิมเลย
เพราะว่าซ่อมบ่เป็นครับ เข้ามาอู่ต้องทำใจนะครับ คือว่าซ่อมบ่เป็นนะครับ ต้องถอดถิ้มอย่างเดียวนะครับ
ตังค์เธอมีไหม
มานี่หาแต่เงินมาโลดครับ อย่าไปคิดว่าช่างเพิ่นสิซ่อมเป็นนะครับเด้อ
นั่นลงเลยเด้
สนใจสอบถามวางเครื่องยนต์นะครับ เข้ามาหาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวกูได้จังหวะโอ้โหถอดทิ้งเลยจังหวะ
รับติดตั้งครับ บ่รับซ่อม เปลี่ยนใหม่อย่างเดียว เปลี่ยนเครื่องบ่ทันเบิดหลายส่ำไล่บั้งไฟดอก